โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Mosuto อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันกับเกม Wuthering Waves นั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็เป็น patch สองจุดสี่ นะครับเพื่อนๆสำหรับกาชาครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นน้อง cartethyia นะครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นน้อง lupa นั่นเองนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเปิดกาชาหาน้อง cartethyia กันนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าน้อง cartethyia เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างอวยมากๆสุดๆเลยนะฮะเพื่อนๆ
今こうしてここに
ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะ
わらわに。
ขอให้เราเนี่ยมีดวงกับตู้นี้หน่อยนะฮะ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีแอบไปเปิดมาแล้วนะ แต่มันดันได้ไอ้เจ้านี่มาแทน ซึ่งมาทำไม ไม่ได้อยากได้
What? What the fuck?
โอเคครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปทำการเปิดกาชาหาน้อง cartethyia กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กดแล้วนะครับก็ขอให้ดวงกาชาปังๆไม่หลุดเรทแล้วก็ได้ตัวที่อยากได้แบบรวดเร็วประหยัดงบเลยนะครับผม โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย วันนี้เรามีอยู่ประมาณร้อยโล ก็เดี๋ยวผมขอนับ โลสะสมก่อนนะครับเพื่อนๆ มีเท่าไหร่ สามสิบ สี่สิบ อ่ะ อันนี้มีสี่สิบแล้วก็มีอันนี้น่าจะประมาณสิบเนาะ ใช่ปะ เออ สิบ มา ลุยเลย สิบโลแรก ขอให้มันออกไวๆนะฮะ แล้วก็เราจะเอาปะการังของ ที่เราสะสมไว้เนี่ย เผื่อไปแลกเป็น ซี หนึ่ง นะฮะ เออ ได้ ได้ ได้พวกแบบตัวอย่างนี้ซ้ำเนี่ยดีนะฮะ เพราะว่าผมมีครบ ซี หก แล้วมันจะได้ <laughs> ได้ปะการังเยอะๆ ปะ อีก สิบโลเป็นเท่าไหร่ หกสิบ โลนี้คือโลที่หกสิบแล้วนะ คือ รอบก่อนก็หลุดเลทแล้วรอบนี้ก็ <laughs> รอบนี้ก็คือจะเอากันการันตีอีกรอบเลยเหรอ อ่ะ ขอแบบไม่สคริปต์เผื่อได้สักสองม่วง
ご託は結構です。合理的なオーダーであれば、
โอเค ได้ มอติฟาย
この。
เฮ้ย
これはこれはごひいき様。今日は何かご入り用で。
สวยเลย สองม่วงนี่เท่าไหร่ อุ้ยสิบกว่าอันปะการัง อันเนี้ย เจ็ดสิบเลยนะ อันนี้คือเจ็ดสิบนะ นี่ไงมันให้เราแลกแล้ว <laughs> มันให้เราแลกแล้วนะเพชรเติม ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถามจริง เจ็ดสิบ ยังไม่ออก เจ็ดสิบ ยังไม่ออก
ご託は結構です。合理的なオーダーであれば、この手で実現させてやりましょう。
โอ้โห ลึกสุดใจ คืออันเนี้ยมันถ้ามันเจ็ดสิบแล้ว เปิดเทียร์หนึ่งเหรอ หรือไงดีอะ ไหนอะไหนสีทอง นี่แหละ อันเนี้ย เปิด tier สิบหรือเปิด tier หนึ่งดี ขอดูเพชรกันนะฮะ แลกมา แลกมาสักหน่อยนึง ปะ เพื่อนๆคิดว่าไงดีฮะ รอบต่อไปเนี่ยมันน่าจะทองแล้วแหละ ถ้ากด multi อะ หรือว่ากด tier หนึ่งดี งั้นขอสลับ ขอสลับไปอาวุธก่อนแล้วกัน โอ้โห มา สิบเลยเหรอ สิบเลยใช่ไหม เผื่อเบิ้ล ไป สิบเผื่อเบิ้ล เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน Let's go เฮ้ย อันเนี้ยทองแน่ เจ็ดสิบเอ็ด
過疎研究院所属。
โอ้ย <laughs> ตกใจเลย
この出会いの意味を見せてもらいましょう。
เจ็ดสิบสอง มาแล้ว มาแล้ว yes
風をまとう香り。
น้อง cartethyia
すでに大海原が沈んだ。
มาแล้วนะฮะ
この剣を呼び覚ましたのはあなたですか？
โอ้โห กว่าจะมา คือหลุดเลทไปรอบที่แล้วที่เปิด ก็คือหลุดแบบ เจ็ดสิบแปดสิบเลยนะครับ มีอีกไหมเนี่ย เฮ้ย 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 ทุกคน เบิ้ลจริง เพื่อนๆ
大海原が沈んだ。
เบิ้ลจริง What the heck
この剣を呼び覚ましたのはあなたですか？
Oh my god โอ้ ตอนแรกผมกะผมกะเอาปะการังไปแลกแค่แบบว่า ซี หนึ่งนะเพื่อนๆ อันนี้คือสองเลยนะเฮ้ย What What the fuck Oh my god เอาอ่ะ นี่คือเบิ้ลครั้งแรกของผมเลยนะเนี่ย อันเนี้ย คุณนาฮาโนะบอกว่าบอกแล้ว โอ้โห นี่คือถ้าถ้าเมื่อกี้ไม่ได้กดเป็นมัลติก็คือเราน่าจะได้แค่ตัวเดียวนะครับ โคตรเอา สุดจัด มือผม มือตอนนี้ก็คือมือ <laughs> มือสั่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ รอบแรกเลยนะเนี่ย อันนี้ อันนี้คือโลที่เท่าไหร่ โลที่สามสิบเนาะ ถ้าอาวุธ มา เฮ้ย เผื่อเบิ้ลแล้วมันเบิ้ลให้จริงเมื่อกี้นะฮะ คือพอใจแล้วนะครับ สำหรับการเกลือที่ผ่านๆมา มา สี่สิบ อาวุธ เป็นไปได้ออกไว้หน่อย <laughs> อืม อันนี้ก็เล่น อันนี้ก็น่าจะเล่นเราหนักดูทรง ส่วนโลปะการังเราเนี่ยมันจะ มันจะถึงไหมนะฮะ ขอดูเพชรแป๊บนึง โอ้เหลืออยู่เจ็ดพัน ปะโลห้าสิบ <laughs> โคตรลุ้น <laughs> คือพอมันหลุดเลทไปแล้วเนี่ย คือมันไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นแล้วไง แต่อันนี้ก็ยัง ยังดีที่มันเบิ้ล คือลุ้นก็คือลุ้นที่จะให้มันเบิ้ลอย่างเดียวเลยนะครับ ทอง โอ้โห ทองก็แย่แล้ว ขอสักสองม่วงได้ไหม สองม่วง อ่ะ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <laughs> อันนี้น่าจะหกสิบไหมนะฮะ ออกไว้หน่อยสิบโล สิบโลก็ยังดี ไป อ่า เอาสุดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย สวย สวยเลย ได้ ได้ ได้มาเป็นตัวนี่ดีกว่าได้อาวุธนะฮะ เพราะว่าอยากได้ปะการัง ขอดูปะการังมีเท่าไหร่ โอ้ ค่านิดเดียว ยี่สิบกว่า ปลาอันนี้น่าจะโลที่เจ็ดสิบแล้วนะครับ ออกหน่อยเหอะ ขอร้อง ทอง yes ถ้าอันนี้เบิ้ลนะ ถ้าอันนี้เบิ้ลนะแชท คือผมใช้ดวงหมดเลยนะเนี่ย หก หกสิบเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แล้ว <laughs> อันนี้คือโลที่จะไปตันเจ็ดสิบนะครับ อ่ะ แต่คิดว่าไม่น่าเบิ้ลแล้วแหละอันเนี้ย โอเค อาวุธมาแล้วนะฮะ สวยงาม สวยเลย อ๋อ คลิปเลยละกัน yes วันนี้เกินคาดมากๆแล้วนะฮะ เพราะว่า ถ้าไม่ได้ถ้าไม่เบิ้ลอันเนี้ย มันก็คือแบบว่าเท่าทุนอะเนาะ เพราะว่ารอบก่อนลึกไปแล้วนะฮะ แล้วก็ยังมีเพชรนี้เหลือ สองพัน กว่า ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยแต่ขาดนิดเดียวอะ เอาไงดีเรา
A few moments later.
ปะการังเรากว่าจะครบ <laughs> มา แลกไปเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับ ซี สอง โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ
分断と融合から生まれた力。
น้อง cartethyia พร้อมประจำตัวนะฮะ ไหนประจำตัว นี่ โอเค สวยงาม สำหรับใน part กาชาก็ เอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกัน ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับกาชาน้อง cartethyia นะฮะ สำหรับผลประกอบการในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเกินคาดมากๆเลยนะฮะ เราเนี่ยก็ได้น้อง cartethyia ซี สอง พร้อมอาวุธประจำตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่รอตัวละครอะไรหรือว่าอวยตัวอะไรนะครับ ก็สามารถ Comment พูดคุยด้านล่างนี้มาได้เลยนะครับ ผมก็อยากจะทราบมุมมองของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็แผนกาชานะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยรอตัวอะไรอวยตัวอะไรนะครับ สำหรับผมนะครับ ตัวต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นน้อง lupa แล้วก็รออีกทีคงเป็น
消えぬか死ぬか。
ชิสะเลยนะฮะที่ทาง Official เขาเคยสปอยมานะครับ
この道は二つに一つ。
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบนะฮะว่าน้องเนี่ยจะมาอีกทีเมื่อไหร่เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไร Content แบบไหนนะครับ ก็สามารถ Comment พูดคุยด้านล่างนี้มาได้เช่นกันนะฮะ สำหรับในวันนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ